มื้อนี้ก็สิไปย่างช็อปผักอยู่ตลาดสดที่หรูที่ดังที่สุดในย่านที่ฉันอยู่ ตลาดใดวะติ ตลาดวังตะพินนี่แหละค่ะ ข้ามทางมาคือเก่า <laughs> เฮาก็สิบ่ได้ไปซื้ออิหยังหลายเด้อ มื้อนี้ก็สิไปซื้อแต่ผักยางตางหญ้า เลือกเอาอย่างละบาท 2 บาท อุ้ยบ่มี สามอย่าง 10 ก็ว่าถืกแล้ว <laughs> พอแต่กลับมาฮอดห้อง อุ้ยผู้ใดนี่เสื้อบ่ใส่ย่างผ่านกล้องฉัน <laughs> ผู้บ่าวหน้าเอนของเฮาก็ฮ้องก็ตื่น เพราะว่าหยังติ มื้อนี้นางก็ไปเข้ากะ และนี่หญิง โอ้ย ฉันจ่มแน่เถาะ หูฟังนี่ฉันซื้อมา 88 อันแล้ว ซื้อมายามใดติ เอาใส่ถุงส่งไว้ ถุงส่งหม่องขาข้างๆ อะนะ ถึงเวลาก็ไปซักได้บาด ไปจุ่มน้ำตลอด มาแช่ข้าวสารไว้แบบนี้ คิดว่ามันสิเซาบ่ เอามันฮ้างคือเก่า ยามเลิกงานมาเป็นหยังคือบ่จกถุงส่งให้มันดีก่อ อันผู้ซักเวลาซักก็เป็นหยังคือบ่จกเบิ่งดีๆ ก่อ อันผู้ซักนี่ก็บ่แม่นไผเด้ ฉันนี่ล่ะ <laughs> จ่มให้เขาแล้วก็ส่งเขาไปเฮ็ดงานค่ะ หลังจากนั้นตัดภาพมาที่ตี 5 หญิง มาเบิ่งคอมเมนต์นี่เป็นตาฮักบ่คะ พี่ดุดลูกชายข่อยมานั่งเบิ่งคลิปนำ จั่งใดล่ะให้เอาผ้าห่มไดโนเสาร์นำเจ้าวะนี่แหม <laughs> บักหลา ป้าดุดคือเอ็นดูแท้ลูก ก็อยากเอาให้อยู่เด้ ถ้าลูกสมุน FC น้อยมักอีหลีน่ะ แต่ว่าปัญหาคือย่านบักหลาเหม็นแซ่เยี่ยวป้าดุดไง <laughs> ตื่นมาตี 5 ก็ย่างเฟียนำแก่ฝาเซซกเซซ้ายมาหลังห้องครัวคือเก่า ก่อนอื่นก็สิมาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำเหมือนเดิม ปีใหม่ผ่านไป คลิปวิดีโอนึ่งข้าวก็ยังเหมือนเดิม เออนะ เฮ็ดหยังให้เบิ่งก็เบิ่งโลด <laughs> หยอกๆ หลังจากนั้นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอาผักยางตางหญ้ามาทำการล้างไว้ และนี่ค่ะ คุณปุ้ย FC เจ้าของแบรนด์วุ้นเส้นชอเชอ วุ้นเส้นโคราชราคาปลีกส่ง แล้วก็ส่งวุ้นเส้นมาให้ฉันแต่มื้อนั่นล่ะ ที่ว่าก้อนแก้วก้อนคำถ่ายรูปยิ้มแฉ่งอยู่นั่นน่ะ ก็มี FC หลายคนเรียกร้องมาว่ายายเฮ็ดเมนูให้เบิ่งแหน่ เฮ็ดเมนูอีหยังก็ได้ เอาแล้วเด้ พวกเธอเว้าแล้วเด้ คำว่าอีหยังก็ได้ของพวกเธอ มันก็ต้องสัมพันธ์กับวัตถุดิบที่ฉันมีอยู่ในห้องก็คือปลากระป๋องค่ะ <laughs> มื้อนี้เราก็จะมาแกงเส้นร่อนใส่ปลากระป๋องนะ ก่อนอื่นก็เอาเส้นร่อนออกมาไว้ก่อนจักเส้นสองเส้น FC ก็สิว่าเฮ้ย ตั๋วคักหยุมหนึ่ง หลังจากนั้นเฮาก็เอาตะไคร้มาทุบแล้วก็มาหั่นไว้ แล้วก็เอาฮากผักชีมาทุบมาหั่นไว้คือเก่า สูตรคนอื่นบ่มีดอกทุบฮากผักชีใส่ แต่ฉันใส่ <laughs> หลังจากนั้นก็สิเอาต้นหอมผักชีมาทำการซอยการหั่นไว้ แล้วก็ฉีกใบบักกูดจักสองใบ เป็นหยังคือบ่ฉีกหลายกว่านี้ติ มันเปลือง เสร็จแล้วก็สิมาทำการเด็ดผักอีตู่ เอาก้างมันไว้ เอาใบมันถิ่ม เอาใหม่ โอ้ บ่แก้ดอกหวา เดี๋ยว FC ก็แก้ให้ <laughs> หลังจากนั้นก็เตรียมครก เอาบักพริกดิบ แล้วก็หอมแดงลงไปตำ เป็นหยังคือบ่ใส่บักพริกแดงติ สต็อกมีแต่บักพริกดิบ ก็กินบักพริกดิบนี่ล่ะให้มันเบิดก่อนน่ะ บักพริกดิบเบิดพุ้นล่ะ เธอจั่งสิได้เห็นฉันเฮ็ดบักพริกแดง <laughs> ตำบักพริกกับหอมแดงเข้ากันแล้ว เฮาก็สิเอาตะไคร้กับใบบักกูดลงไปตำนำ แล้วก็เตรียมหม้อ บัดนี้เอาเครื่องที่เฮาตำไว้ว่าหั่นน่ะลงไป แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ผงโมโน่ อู้ ผงโมโน่คือหลายกว่าเกลือ แล้วก็ตามด้วยรสดี แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็หยอดน้ำเปล่าลงไปค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิทำการเอาไปค้างแก๊ส ก็รอให้น้ำมันเดือด แล้วเฮาก็สิใส่นางเอกของเฮาก็คือปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ สองป๋องจุกๆ เอาสู่ปลากระป๋องคือคนละทิศคนละทางคนละยี่ห้อ เออ หยิบได้อันใดก็ใส่อันนั้นแหละนะ <laughs> แล้วเฮาก็สิมาใส่วุ้นเส้นของเฮาลงไปนำ วุ้นเส้นมื้อนี้เฮาก็สิบ่แช่น้ำเด้ เฮาก็สิใส่ลงไปให้มันเป็นแบบนี้เลย พอแต่ใส่วุ้นเส้นลงไปกะว่ามันยุบแล้ว เฮาก็สิใส่ผักยางตางหญ้าลงไป ก็สิมีผักอีตู่ ต้นหอม ผักชีนั่นล่ะ ป๊าด พี่ดุดแหม คือเฮ็ดแนวกินเป็นตาแซ่บแท้ เห็นแล้วอยากนำเลยจ้า เอิ้นแหน่จ้าพี่ดุด เอิ้นแหน่จ้า อุ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บจ้า FC ก็คือสิว่าเนาะ อุ้ย ยายอันนี้เว้าแทน FC แล้วหนึ่ง หลังจากนั้นก็ได้ไส้กรอกเนื้อ ก็ได้มาแต่ตลาดมื้อวานนั่นล่ะสองข้อ ฉันก็สิเอามาทำการทอดตื่มกันพร้อม แนวกินของคนออกกะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สองอย่าง พอแต่ย่างมาหน้าเฮือนบัดนี้หญิงเอ้ย มื้อนี้มันก็เป็นมื้อเข้ากะมื้อแรกของเพิ่นเนาะหญิง ก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นล่วง เพิ่นว่านั่งหลับมานำรถรับส่งว่าซั่น ฉันก็ไล่ค่ะให้ไปหาอาบน้ำอาบใน แล้วก็จั่งมานั่งหากินข้าวกินน้ำ มื้อนี้ฉันก็สินั่งกินข้าวนำกันกับก้อนแก้วก้อนคำเด้ เป็นจั่งใดล่ะหญิง วุ้นเส้นของเพิ่นน่ะ วุ้นเส้นตราชอเชอหญิง บ่ผิดหวังเลย ฉันคิดว่าควรมีติดบ้านค่ะ จักโล 2 โล คือถ้ากินกับหมูกระทะคือสิแซ่บคักว่าฉันว่า เส้นมันเหนียวนุ่มบักคักเลยเด้ อันนี้ขนาดเฮ็ดไว้แต่เกือบชั่วโมงแล้วเด้นี่ ซั่วก้อนแก้วก้อนคำสิกลับมา ซั่วก้อนแก้วก้อนคำสิอาบน้ำ เส้นมันก็ยังเหนียวนุ่มคือเก่าแหม เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ ก็สิมีเอฟซีหลายคนสนใจนำฉันเด้บัดนี้ ยายขอพิกัดวุ้นเส้นแหน่ ยายขอเพจวุ้นเส้นแหน่ รอบนี้ฉันก็เลยสิแปะเพจ แปะช่องทางการตำวุ้นเส้นมาไว้ให้พวกเธอ เดี๋ยวฉันสิแปะไว้ให้เทิงหัวนี่ล่ะ แต่ว่าถ้าบ่พอใจเดี๋ยวฉันสิส่งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์พร้อมค่ะ เอา ได้เวลาแล้วบัดนี้ เม้นมาเถอะแม่ เม้นมาเถอะแม่ ยายเป็นตาแซ่บแท้ ยายกินนำแหน่ เม้นมาเถอะแม่ <laughs> ก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นได้ไปอาบน้ำแล้ว เพิ่นก็ทรงซื่นๆแหน่เด้ แต่เพิ่นบอกว่าถ้ากินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวฉันก็หลับคือเก่านั่นล่ะ คนออกกะมากินข้าวแล้วก็นอน ส่วนฉันกินข้าวเช้าแล้วก็ไปเฮ็ดงานค่ะ ถึงสิเข้าคนละกะ แต่ก็บ่ได้รู้สึกเหงาดอก เพราะว่าหยังติ ตอนเช้าตอนแลงเฮาก็มาพ้อกันคือเก่า และนี่คือผลงาน 20 นาทีผ่านไป ก่อนสิไปเฮ็ดงานเฮาก็คือเก่าค่ะ เฮาก็ต้องมาทำหน้าที่ที่เฮาเคยเฮ็ดมา 8 ปี ก็ต้องสูดกันซะก่อน
บุ้ย เอฟซีเห็นคือสิอิจฉาติล่ะเนาะ <laughs>